สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดองค์กรแรงงานเมียนมาเรียกร้องไทยรับแรงงานพม่าเข้าประเทศอีก หกหมื่น คนเมียนมาไทม์สสื่อยักษ์ใหญ่ของเมียนมารายงานว่าเครือข่ายสิทธิแรงงานเมียนมาซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรแรงงานที่ใหญ่ที่สุดของเมียนมาออกแถลงการเรียกร้องให้ทางการไทยอนุญาตให้แรงงานเมียนมาราว หกหมื่น คนเดินทางเข้าทำงานในประเทศไทยโดยด่วนรายงานล่าสุดของเมียนมาไทม์สซึ่งอ้างอูเซงเต้ผู้อำนวยการองค์กรเครือข่ายสิทธิแรงงานเมียนมาระบุว่าขณะนี้แรงงานเมียนมาจำนวน หกหมื่น คนที่ยังคงรอการเดินทางเข้าทำงานในประเทศไทยแต่กลับยังไม่สามารถเดินทางเข้าทำงานในไทยได้ซึ่งแรงงานเมียนมากว่า หกหมื่น คนเหล่านี้กำลังได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะส่วนใหญ่ได้กู้ยืมเงินเพื่อมาจ่ายเป็นค่านายหน้าและค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งมีดอกเบี้ยคำแถลงขององค์กรเครือข่ายสิทธิแรงงานเมียนมาระบุว่าหากแรงงานชาวเมียนมากว่า หกหมื่น คนนี้ยังไม่ได้เดินทางเข้าทำงานในประเทศไทยพวกเขาก็จะไม่สามารถหาเงินมาชำระหนี้ที่กู้ยืมมาได้องค์กรเครือข่ายสิทธิแรงงานเมียนมายังระบุว่าหากรัฐบาลเมียนมาไม่สามารถโน้มน้าวให้ไทยอนุญาตให้แรงงานมากกว่า หกหมื่น คนกลุ่มนี้เดินทางเข้าทำงานในไทยได้ทางการเมียนมาก็ควรจะต้องหาเงินมาจ่ายคืนแก่แรงงานกลุ่มนี้เพื่อชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งนี้เมียนมาไทม์สระบุว่าขณะนี้เมียนมามีแรงงานของตนเองมากกว่า สี่ล้านคนที่ออกไปทำงานในประเทศต่างๆทั่วโลกและในจำนวนนี้มีมากกว่า สองล้านคนที่ทำงานในประเทศไทยความเคลื่อนไหวล่าสุดขององค์กรเครือข่ายสิทธิแรงงานเมียนมาเกิดขึ้นในขณะที่สถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ในเมียนมากำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตโดยเมียนมามียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ